คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีการเปิดภาพนะฮะก็คือเป็นภาพคุณเนเงิน อดีตคนรักของน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น แล้วก็มีการออกมาเลิกลากันไปแล้วนะฮะเหมือนกับว่าอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งในสถานที่ที่มีลักษณะคล้ายกับสถานบันเทิงแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็มีหลายๆคนเนี่ยคาดเดาว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยใช่น้องธัญญ่าอาร์สยามแฟนของคุณอ๊อฟ ศุภณัฐหรือไม่นะฮะซึ่งต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยฝ่ายหญิงน้องธัญญ่ามีการออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้ว แล้วก็เรามีการนำเสนอไปแล้วนะครับเขาก็บอกว่าเป็นคนรู้จักไม่ได้คบหากันนะฮะขณะที่หวานใจอย่างพี่อ๊อฟเนี่ยเข้าใจดีไม่ได้เป็นไม่ได้มีปัญหาบ้านแตกแน่นอนนะฮะวันนี้ครับไปเจอพี่อ๊อฟก็ต้องขอถามเรื่องนี้นิดนึงนะฮะเจ้าตัวเล่าให้ฟังนะครับว่าแอบน้อยใจฝ่ายหญิงนะที่ไม่ยอมบอกตัวเองในเบื้องต้นปล่อยให้ตนเนี่ยทราบข่าวพร้อมกับคนอื่นนะฮะเจ้าตัวเล่าให้ฟังว่าพอเห็นข่าวปุ๊บก็มีการโทรไปพูดคุยกันนะฮะแล้วก็จะพอทราบข้อมูลแล้วเนี่ยทำให้เชื่อได้นะครับว่าไม่มีอะไรจริงๆเพราะว่ามีการสอบถามเพื่อนสนิทของน้องธัญญ่าด้วยนะฮะแล้วก็บอกตรงกันเลยซึ่งส่วนตัวไม่ได้ติดใจอะไรแล้วก็ตอนนี้เนี่ยหายโกรธเรียบร้อยแล้วครับเป็นอย่างไรไปฟังครับ
ทีแรกก็ตกใจอะครับ เพราะว่าผมเองก็ไปส่งน้องเขานะ ในวันที่เกิดเหตุเนี่ย แต่พอมารู้พร้อมๆกันนะครับว่าเป็นข่าว ก็เอาไปเจอกับเนเงินมาเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ผมก็รู้พร้อมๆกับทุกคนก็ตกใจฮะ แล้วก็ รู้สึกแบบ รู้สึกแบบอื้อหือรู้เป็นคนสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย มันก็เริ่มมีอารมณ์นะครับมีหงุดหงิดนิดหน่อย ไม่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 มีปากเสียงครับ แต่พอรู้ข่าวทีแรกนี่นะ ผมก็ไม่ค่อยรู้จักกับกับคนชื่อเนเงินหรอก ก็รีบ search ก่อนเลยดู เฮ้ย ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรปุ๊บ เขาเขากับเราจะยังไงกันอย่างเงี้ย เปิด อ้าว นักมวยนี่หว่า งั้นงั้นคุยกันดีๆแล้วกัน ใครจะไปคิดนะว่าผมออกไปจากร้านแค่แป๊บเดียวเองอะแล้วเนเงินเขาก็มาถึงเลยแล้วเอ้ย อันนี้คือบังเอิญจริงเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ผมผมก็คิดไว้ก่อนเลยว่านี่จงใจนัดกันหรือเปล่าแล้วไม่บอกผม นะครับ แต่แต่พอถามน้องเขาแล้วเนี่ย ผมก็ด้วยความที่ใช้เหตุผลไต่ตองติตองดูเนี่ยนะครับ ก็เออก็ไม่มีอะไรจริง ๆ แต่ว่า อีกวันหนึ่งอ่ะผมก็ตอนที่โทรคุยกับย่านี่แหละนะครับก็ถามเขาแหละ ถามแบบไม่ได้น้อยใจมากมายอะไร แต่ว่าถามถามเขาประมาณว่าแบบเฮ้ยเขาก็มีกระตังนะ แล้วเขาก็แบบตอนนี้ชื่อเสียงเขาดีด้วยเออจะไปปันใจให้เขาหรือเปล่าบอกกันได้นะ น้องเขาบอกว่าไม่เลยค่ะ หนูรักลุงคนเดียว เออ ได้ยินคำนี้ก็ก็ก็โอเคชื่นใจ